Ladies and gentlemen, start.
ต่อไปเป็นการแข่งขันชักเย่อนะคะป.3 ป.4 ระหว่างสีส้มกับสีชมพูนะคะ
โอ้ ต้องเอาแล้วเว้ย ต้องเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยดึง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 ยันไว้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยันไว้ยันไว้
เขาเวียงแล้วอ้าว
เฮ้ย
แล้วน้ำเงิน
ดึงยันไว้
ดึงกลับมาได้สีเขียวว่าไง
ยันไว้ยันไว้ยันไว้
สีเขียว
ยันไว้
น้ำเงินโอ้สีเขียว
ยันไว้ยันไว้ ยันไว้
หน้าแดงแรงไม่ออกเออ
ยันไว้ ยันไว้ยันไว้
เรียบร้อย ไป ดึง ดึง ดึงไป เร็ว เรียบร้อยโอเค
นะคะ
เยี่ยม
ป
3 4ลุยโอ้โหโอ้โหไหลเหมือนโจ๊กเลยว่าไงเรียบร้อย
.3 ป
สีชมพูไป โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยกอง
ต่อไปชักเย่อผู้ชายป .5 6 นะคะ
ให้เพื่อนได้เล่นบ้างนะไอ้อามี่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยน่ะ
ป.5 กับป
สีส้มน่ะ
.6 ระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มนะคะป.5 กับป.6
ไป ดึง เร็ว สีน้ำเงินไหลโอ้แค่อันเดียวเกงเขียวคนเดียวก็กินขาดแล้วสีน้ำเงินสีส้มหนึ่งสีเขียวน้ำเงิน น้ำเงินว่าไงส้มหลังอยู่ไหม ส้มไหลไปแล้วแต่ท้องเสียแล้วส้มเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ว่าไงอามี่ว่าแรงนะอามี่ โอ้ยนิกกี้หน้าเย็นเปี้ยแรงไม่ออกมึงอะออกแต่หน้า เร็วสีน้ำเงินเร็ว โค้งสตางค์ล้างไว้อันเดียว อันเดียวเดียวอันเดียว
ยันไว้
เรียบร้อ
ต่อไป
ยชักเย่อแล้วเนี่ยกีฬาโลกที่รอคอย
สีชมพูกับสีเขียวนะคะป.5 ป.6
ไป ไป สีเขียวว่าไง สีเขียวตัวน้อยแต่กระดูกใหญ่ว่าไง โอ้ยตั้งเอ๋พี่เคเหยียบขี้แตกนะมึง เฮ้ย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 ว่าไงสีเขียว สีชมพูสีชมพูมิกเอ้ยมิกมือขวาแล้วทำไมมึงดึงดิไอ้มิกหัวทำไมมึงดึง
ดึง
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 จับดู
ดึง
มิกดิ
ดึง
หัวเราะ
ดึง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 
เรียบร้อยขนมหวานเลยมิกโฟกัสอ่ะไม่มีแรงอ่ะหลานไม่หนี
สีเขียวกับสีชมพู
เยี่ยม สีเขียวทำไมมา
ดึงดึงดึง
อะไร
ดึง
อะไร สีเขียว เร็วเร็ว เร็ว เร็วเรียบร้อย
ต่อไปสีน้ำเงิน
จับเชือก
สีส้มนะคะ
ไป ลุยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสีสูสีเฮ้ยไอ้กระปุ้นอย่าล้มเด็กกระปุ้นเรียบร้อยไปแค่ลุย เร็วน้ำเงินสู้เขาน้ำเงินเร็วส้ม ส้มไหลมาแล้วเร็วขอบคุณเร็วเอ้ไอ้ยา เรียบร้อย
ชิงที่3ป.1 ป.2ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน ไปชิงที่ 3
เร็ว ดึงดึงดึงเร็ว เร็ว เร็วเดี๋ยวทองแดงอยู่กับใคร เรียบร้อยเปลี่ยนข้างดึงน้ำเงินดึงเอา น้ำเงินเร็วอะตอม อะตอมเรียนนอนเด้ อะตอมลุกเร็ว เรียบร้อย
ระหว่างสีน้ำเงินกับสีเขียว
โอ้โหคุณพ่อชักนี่เหมือนมีตารางโปรแกรมโรงเรียนพัฒนาไงไม่รู้เนี่ยลูกดึงมาทุกทีเลย เยี่ยม เหรียญทองแดงอยู่กับทองใคร
ดึง
ทองใครเขียวหรือน้ำเงินเขียวน้ำเงินเขียวน้ำเงินเรียบร้อย เปลี่ยน ไป อึ๊บเร็วอึ๊บเร็ว เร็ว
ชิงที่3ป.3 ป.4ระหว่างสีน้ำเงินกับสีชมพู
ไป เร็ว เรียบร้อย ไป อึ๊บเร็วพี่เร็ว เร็ว น้ำเงิน จะได้เหรียญทองไหม เรียบร้อยสีน้ำเงินได้เหรียญ
ชิงที่3ดึงดึงดึง
เด้งเด้งเด้ง เด้ง เด้ง เด้งเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมสีเขียว
ดึง ดึง ดึงดึง
พี่เกียรติถอยหลังแน่นอนเร็วสูงออกแรงเร็ว
ดึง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 
เร็วตึงเรียบร้อย
เย้ที่สารชักเย่อป.5 ป.6 ระหว่างสีชมพูกับสีส้มค่ะ ฝนเริ่มตกแล้วเร็วๆฝนตกแล้วเร็วๆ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 
เอาเร็ว โอ้ย มันลื่นมันลื่นพอทองเหรียญทองแดง มันลื่นนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยสีส้มจะเป็นเหรียญสีส้ม ใครจะได้เหรียญทองยา สีน้ำเงิน
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องครูพจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ